ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC Lifestyle by Bai Buriram นะคะ เพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลนะคะ ล่าสุดนะคะเพื่อนเนาะ ซึ่งข่าวเกษตรกรนะคะ หรือ Agriculture Visa นะคะ Agriculture คือวีซ่าเกษตรกรนะคะเพื่อนเนาะ Ag Visa นะคะ ที่เราเรียก Ag Visa ตัวย่อนะคะเพื่อนเนาะ เพราะว่า ซึ่งตอนนี้ซึ่งทางเมืองไทยเราเนาะก็มีคนที่โดนหลอก คนที่โดนหลอกไปแล้วนะคะ ประมาณ 50 คนนะเพื่อนๆเนาะ ที่หลอกว่าจะเข้ามาในเดือนธันวาที่จะถึงนี้นะคะ ว่าเป็นล็อตแรกไม่ใช่นะคะเพื่อนกลุ่มคนไทยไม่ใช่กลุ่มล็อตแรกนะคะ กลุ่ม ใช่นะคะ เมืองไทยเรามีสิทธิ์เข้ามาจริงนะคะ แต่ไม่ใช่อยู่ในล็อตแรกนะเพื่อนล็อตแรกนี้เป็นกลุ่มคนจากกลุ่ม Pacific Island นะคะ กลุ่มพวก ฟิจีพวก ที่อยู่เกาะแถวแถวนี้นะคะเพื่อนใน around ออสเตรเลียนะคะ เพราะว่าออสเตรเลียเป็นประเทศที่กลุ่มที่สองนะคะเพื่อนเนาะคือกลุ่มชาว Asian นะคะ Asian country นะคะ ซึ่งจะมีเมียนมานะคะ Cambodia ลาวส์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทยแลนด์ เวียดนาม และก็อะไรอีกจำชื่อไม่ได้นะคะเพื่อนเนาะนี่นะคะจะเข้ามาล็อตที่สองนะคะ ซึ่งล็อตที่สองนะคะ จะเริ่มประมาณเดือนเมษายนนะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะถ้ามีใครบอกว่านะคะ เราจะสามารถเข้าไปเลยเดือนธันวานี้นะคะ ก็อย่าไปเชื่อนะคะ ถ้ามีใครหลอกเราให้วางเงินเท่านั้นเท่านี้นะคะเพื่อนอย่าเพิ่งไปเชื่อนะคะเพื่อนพี่ใบก็เคยแนะนำอยู่ว่าอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะคะ ยกเว้นนะคะ เป็นทำบัญชีหมุนเวียนไว้นะคะ และก็เขียน เรซูเม่นะคะเรซูเม่นะคะทำอะไรนะบัญชีแนะนำตัวนะคะเรซูเม่นะคะ ก็ทำ เขียนคำแนะนำตัวว่าชื่ออะไรนะคะนามสกุลอะไรส่วนสูงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ อาชีพใน ประสบการณ์เคยทำงานอะไรนะคะเพื่อนเนาะ ก็เขียนเรซูเม่นะคะ เราเคยมีตัวอย่าง อยู่นะคะเพื่อนนะเดี๋ยววันหลังพี่ไปจะมาเอามาทำคลิปนะคะ วิธีการทำเรซูเม่นะคะว่าทำอย่างไรนะคะ ในการที่เราจะแนะนำตัวเองนะคะ ชื่อ มิสเตอร์คมสันนะคะ แสงทองนะคะ อายุ 24 ปีนะคะ น้ำหนัก 85 หรือสูง 160 70 นะคะ ก็ว่าไปเอาตามความจริงนะคะ ในการที่เราจะเขียนเรซูเม่นะคะ เอาตามความเป็นจริงนะว่าอายุเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ ส่วนสูงเท่าไหร่ สัญชาติอะไรนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ นี่นะคะเป็นความจริงที่เราจะต้องเขียนในเรซูเม่เป็นจุด ที่เราแนะนำตัวแล้วว่าเราชื่ออะไรประสบการณ์ทำงานอะไรนะคะ your last job อะไรเงี้ยทำงานอะไรexperience นะคะ ทำอะไรนะคะ ประสบการณ์เคยมีประสบการณ์ทำอะไรนะคะค่ะเพื่อนพอเรามาเห็นข่าวแบบนี้เราก็ใจไม่ดีนะคะเพื่อนที่ว่าคือคนไทยเรานะคะ หลอกง่ายนะคะเพื่อนเนาะซึ่งเงินทองมันเป็นสิ่งของหายากนะคะพี่ปาย ก็เคยพูดอยู่นะคะว่าทำอะไรก็ช่างนะคะเพื่อนถ้าเราสามารถช่วยเหลือตนเองนะคะ เราจะต้องศึกษาก่อนที่จะทำอะไรนะคะ เราจะต้องศึกษาหาข้อมูลนะคะเพื่อนนะซึ่งข่าวตัวนี้มันเป็นข่าวจริงนะคะเพื่อนแต่ว่าการ มันเป็นข่าวจริงนะเพื่อนๆแต่ว่าเราจะต้อง ศึกษาก่อนที่จะดำเนินการ ใดๆลงไปเนาะเพราะถ้าเราจะไปเชื่อแต่คนอื่นมาบอกคุณว่าช่วยเหลืออย่างนั้นอย่างนี้นะคะเพื่อนเนาะ ช่วยเหลือคุณได้อย่างนั้นอย่างนี้นะเพื่อนๆเราจะพลาดเราจะเสียรู้ คนที่หลอกลวงเรานะคะเพราะว่า วีซ่าตัวนี้นะเพื่อนๆ ถ้าเราสามารถทำได้ด้วยตนเองนะเพื่อนมันถูกนะคะเพื่อนมันเป็นวีซ่าที่ เขาช่วยเหลือเกษตรกรให้มีงานทำนั้นเพื่อนและก็ทางประเทศออสเตรเลียเขาก็ต้องการประชากรที่เข้ามาทำงานฟาร์มจริงๆนะคะเพื่อนมันไม่ใช่ข่าวหลอกลวงเนาะเขาต้องการคนจริงๆแต่ถ้าเราทำโดยไม่พิจารณาอะไรนะคะเพื่อนเราก็จะตกเป็นเหยื่อของเขานะคะ แต่ถ้าจะโทษแต่เขาอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่มันก็ต้องดูที่ตัวคุณด้วยนะคะตัวคุณนะคะจะต้องศึกษาหาข้อมูลไม่ใช่สักแต่ว่าเขาพูดมาแวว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 อย่างนั้นอย่างนี้ทำกับฉันวางเงินปุ๊บคุณจะมีสิทธิ์ตรงนั้นปั๊บมันไม่ใช่นะคะเพื่อนอย่าคิดว่าวางเงินปุ๊บจะได้ปั๊บไม่ใช่นะคะประเทศออสเตรเลียก็ยังไม่เปิดประเทศเลยนะคะเพื่อน กำหนดการเปิดประเทศเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะแต่ ก็ยังไม่แน่ว่าจะได้เปิดทุกรัฐหรือเปล่านะเพื่อนเนาะ ยังไม่แน่นอนว่าจะได้เปิดทุกรัฐหรือไม่นะคะอย่างควีนส์แลนด์นี้ก็ข่าวว่าจะเปิดนะคะแต่มันยังไม่เปิดนะคะเพื่อน มันยังไม่เปิดเพราะฉะนั้นนะคะ เงินมันอยู่ที่เรานะ ก็ดีแล้วนะคะเพื่อน การที่ทำบัญชีหมุนเวียนไว้มันก็ไม่เสียหายเพราะมันเป็นเงินเราเอาเข้าเอาออกคือมันเป็นเงินเราเพื่อน เอกสาร ที่เราจะเตรียมไว้มันก็ยังคงเป็นของเรานะคะทำรีซูเม่เราก็ไม่ได้ลงทุนอะไรนะเพื่อน ถ้าเราทำด้วยตนเองมันเราก็ไม่ได้ลงทุนอะไรแค่เขียนข้อมูลประวัติความเป็นจริงแค่นั้นเองวีซ่าเรายังทำอะไรไม่ได้นะคะเรายังต้องรอก่อนนะคะเพื่อนเนาะ เป็นอะไรที่เราควรจะ ศึกษานะคะเพื่อนเนาะเราควรจะศึกษาก่อนที่ เราจะโดนหลอกนะคะเพื่อนแต่การสมัครงานเราสมัครงานได้นะเพื่อนเราสามารถสมัครงาน ทางเว็บไซต์มันมีเว็บให้สมัครงานนะคะเพื่อนคือเราจะต้องสมัครงานแล้วก็มีเจ้านายที่ ยอมรับที่จะสปอนเซอร์คุณนะ แต่ว่า อย่างนั้นน่ะใช่นะคะเพื่อนแต่ว่า กลุ่มของคนไทยน่ะกลุ่มของคนไทยที่ตามวีซ่าตัวนี้ Ag วีซ่าตัวนี้นะคะเขากลุ่มอาเซียนนะคะเพื่อน จะมีสิทธิ์เข้าประเทศออสเตรเลียประมาณวันที่1 เมษายนนะคะเพื่อนเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าบอกว่าจะเข้าเดือนธันวานี้นะคะ มันไม่ใช่นะคะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนถ้าวันใดเรามีข้อมูลดีๆนะคะ เราก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะคะการที่จะออกข่าวไม่ใช่ว่าสักแต่จะออกข่าวนะเพื่อนๆ บางครั้งเราก็จะต้อง ให้กำลังใจกับคนที่อยาก จะมานะคะก็เตือนกันนะคะให้ความเห็นอกเห็นใจนะคะเพราะว่า เงินทองมันเป็นสิ่งของหายากนะคะการที่จะมาขุดทอง ที่ประเทศออสเตรเลียประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่ การเงินดีมากนะคะเพื่อน คุ้มกับรายจ่ายที่คุณจะเข้ามานะคะแต่ถ้าคุณเข้ามาแล้วโดนแต่ถ้าคุณเข้าแล้วโดนหลอกแล้วก็วีไม่ผ่านนี่คุณจะเสียใจนะคะเพื่อนเนาะเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะทำอะไรนะคะเพื่อน ตรึกตรองนะคะก็ ดูดีๆนะว่าจะโดนหลอกไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะถ้ามีข้อมูลดีๆนะคะเราก็จะมาเอาข้อมูลดีๆมาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อจะ เป็นอันข้อมูลเตือนนะคะ ภัยของผู้คนที่จะมาหลอกลวงนะคะ ไปก่อนละเด้อนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ